เคยไหมครับ ให้เพื่อนรักให้เพื่อนสนิท ยืมกระตังไปแล้วเขาเบี้ยว ทวงถามไปไม่ทักไม่หือไม่อือไม่ตอบ แต่ยังอัพลงโปรไฟล์ กินหรูอยู่สบาย เที่ยวทั่วไทย หรือบางครั้งอาจจะไปถึงต่างประเทศ แต่ถึงเวลาทวงถาม อ้าว ไอ้ที่ยืมกันไว้อะไม่คืนเพื่อนเลยเหรอ ก่อนหน้านี้ครับ ทนายคู่ใจเนี่ยได้นำเสนอเกี่ยวกับประเด็นเรื่องอวสานเจ้าหนี้ทวงหนี้ยังไง ที่เขาห้าม ในสมัยก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราไม่มีกฎหมายพระราชบัญญัติทวงถามหนี้ การทวงถามหนี้จึงไปเอี่ยวกับกฎหมายหมิ่นประมาท ถ้าไม่ได้ยืมกันจริง ไปใส่ร้ายเป็นหมิ่นประมาท หรือถ้ายืมกันจริง แต่ไปพูดในที่สาธารณะก็เป็นหมิ่นประมาท บางคนอาจจะงงใช่ไหม พี่ทนายยืมจริงทำไมเป็นหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทต้องใส่ร้ายด้วยข้อความที่ไม่จริงไม่ใช่เหรอ ต้องบอกให้คนอื่นเขารู้ว่าเป็นเรื่องไม่จริงไม่ใช่เหรอ ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของมาตรา สามสองหก มาตรา สามสองแปด เกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาท ไม่ว่าจะด้วยโฆษณาหรือไม่โฆษณาก็ตาม ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองเก้า ยกเว้นความผิดกรณีพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริง เขาไม่ให้พิสูจน์ในกรณีที่เรื่องจริงเรื่องนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าเป็นประโยชน์สาธารณะเช่นที่ทนายรณรงค์ทำอยู่ทุกวันเนี่ย พูดไปเถอะ แถลงไปเถอะ ไม่ฟ้องมาก็ไม่กลัว เพราะว่าเป็นประโยชน์สาธารณะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องต่อส่วนตัว อย่างเช่นเรื่องหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องต่อส่วนตัว ไม่สามารถอ้างประโยชน์สาธารณะได้ ยกเว้นแต่ว่า ยกเว้นแต่ว่านะ มันมีกฎหมายอื่น เช่น ฉ้อโกงหรือกฎหมายอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง คำถามคือ อ้าว พี่ทนายแล้วอย่างนี้ เจ้าหนี้จะทำยังไง หนึ่ง ให้เพื่อนสนิทยืมไป สิ่งที่คุณทำได้คือ ทวง โทรไปทวง ส่งข้อความไปทวง การส่งข้อความไปทวง อย่าส่งเกินวันละสองครั้ง อย่าส่งเกินวันละสองครั้ง มิฉะนั้นคุณอาจถูกปรับเป็นแสนได้ตามพรบทวงถามหนี้ และการทวงหนี้ต้องทวงด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัยด้วยความสุภาพเรียบร้อย คุณอย่าไปทวงด้วยแบบเฮ้ยไม่คืนนี่เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าบ้าน อย่างนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นการขู่ เป็นการพยายามที่จะใช้ความรุนแรงในการทวงถามหนี้ผิดกฎหมายครับ และการทวงถามหนี้เนี่ยถ้าทำผิดวิธีบางข้อหามีโทษจำคุกถึงห้าปี ปรับ ถึง ห้าปี หนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับและยอมความไม่ได้ด้วย ความผิดที่ผมว่ามันเนี่ยตามพรบทวงถามหนี้เนี่ยไม่สามารถยอมความได้นะ เจ้าหนี้ไปทำลูกหนี้เขาแจ้งดำเนินคดีได้หมด อ้าว แล้วพี่ทนาย แล้วเงินหนูจะได้คืนไหม เออ คำถามไม่ดี เงินหนูจะได้คืนก็ต่อเมื่อหนูใช้สิทธิ์ที่ถูกต้อง เช่นเขาเป็นหนี้ก็ต้องไปฟ้องศาลถ้าเขาไม่จ่าย ต้องจ้างทนายนั่นแหละครับว่าง่ายๆ วันนี้นะครับ อ่า เรามีกล่องมาแนะนำนะ อ่า เป็นผลิตภัณฑ์ของกล่องดวงใจครับ ถ้าใครอยากจะทำกล่องของตัวเองเพื่อจัดจำหน่ายสินค้าทั่วไทยนะครับ ติดต่อมาที่บริษัทกล่องดวงใจจำกัดนะครับ เราออกแบบให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ และที่สำคัญรับประกันคนไทยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ใช่นอมินี อยากจะได้อุดหนุนคนไทย อยากได้ให้กิจการของคนไทยอยู่กันได้ยาวๆ อุดหนุนคนไทยด้วยนะครับ บอกว่ามาจากทนายคู่ใจมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะจ๊ะ เออแล้วก็เขาออกแบบฟรีลองโทรไปติดต่อดูก่อนนะ เพราะฉะนั้นวิธีการทวงหนี้ที่ถูกต้องก็คือถ้าไม่จ่ายต้องให้ทนายไปฟ้องครับ สุดท้ายก็ต้องว่าจ้างทนายไม่มีทนายฟรีนะจ๊ะเรื่องนี้